ครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมบ่าวสายล่าพาเพลินมาลงแบ่งไก่ครับ มื้อนี้ผมก็มีไก่ลงแบ่งอยู่สองตัวครับเป็นชุดน้องของเจ้าสุดหล่อทั้งสองตัวครับ เป็นไก่ขวบกว่าครับไก่พร้อมต่อ ฤดูที่แล้วมันเป็นไก่เกิดท้ายฤดูเล่นบ่ทันได้ครับ เป็นน้องของเจ้าสุดหล่อทั้งสองตัวครับ ครับตัวที่หนึ่งครับ ไก่เสียงดีทั้งสองตัวครับ ครับตัวที่หนึ่ง นะครับตัวที่สองครับ นะครับเสียงตัวที่หนึ่งตัวที่ขันเมื่อกี้ครับ นี่ครับตัวที่สอง เป็นชุดน้องของเจ้าสุดหล่อทั้งสองครับ เป็นไก่ขวบกว่ากันครับตัวนี้ครับ เป็นไก่ขวบกว่า เป็นไก่พร้อมต่อครับ มื้อนี้ผมก็มีไก่ลงแบงอยู่สองตัวครับเป็นน้องของเจ้าสุดหล่อทั้งสองตัวครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้าครับหรือว่าทักมาทางเพจของราตรีรุ่นบุตรก็ได้ครับ ตัวที่สองครับ อีกตัวที่หนึ่งครับ มื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมมีไก่ลงแบงอยู่สองตัวครับเป็นน้องของเจ้าสุดหล่อทั้งสองตัวครับ นะครับเสียงตัวที่สองครับ อีกขันเมื่อกี้ครับ ครับสวัสดีครับ